มิติใหม่เพื่อชาวระนองในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยความรวดเร็วฉับไวโปร่งใสชัดเจนเข้าถึงชุมชนกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนอง แชนเนล ทีวีของคนระนองจานส้ม ไอ พี เอ็ม ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพร้อมสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันทางช่องระนอง แชนเนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ทีวีของคนระนอง พบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวในทุกเรื่องราวของชาวระนอง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม การท่องเที่ยว วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวระนอง ด้วยมุมมองและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเพื่อพี่น้องชาวระนอง ทางช่องระนอง แชนเนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม เข้ม ครบ ครอบคลุมทุกเรื่องราวกับรายการเล่าข่าวชาวบ้าน โดยทีมงานคุณภาพเพื่อชาวระนอง ด้วยความเที่ยงตรง รวดเร็ว ฉับไว เกาะติดทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหว ปฏิวัติรูปโฉมใหม่ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสำหรับชาวระนอง ระนอง แชนเนล ข่าวสารกว้างไกล ฉับไว ชัดเจน รับใช้ชุมชน ระนอง แชนเนล ทีวีของคนระนอง